สวัสดีค่ะ ชื่อแวร์นะคะ เมื่อก่อนนะคะ แวร์จะมีอาการขาบวมๆค่ะ แถมนะคะก็ลุกขึ้นไปปัสสาวะบ่อยมากๆเลยนะคะ ในช่วงกลางคืนค่ะพลอยทำให้แวร์นะคะ นอนไม่ค่อยหลับอีกด้วยนะคะ แวร์ก็มีความสงสัยนะคะ ว่าตัวเองอ่ะจะเป็นโรคไตหรือเปล่า เพราะอาการที่แวร์เป็นนะคะ เข้าเขาเลยนะคะ ว่าจะมีอาการเป็นโรคไต และบวกกับว่าคุณพ่อแวร์นะคะ ก็เป็นโรคไตเช่นเดียวกันค่ะ แวร์นะคะก็เลยหาข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อมาดูแลตัวเองค่ะ จนแวนะคะได้ไปเจอโฆษณาหนึ่งค่ะ ก็คือโฆษณาของเจ้าตัวนี้เลยค่ะฮั้วลักเซียมนะคะ แวก็เลยลองสั่งมาทานดูค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าแวทานไปแล้วนะคะ เป็นกระปุกที่สามแล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าอาการโดยรวมของแวนะคะ ก็เริ่มปกติแล้วค่ะ แวก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเช่นเดียวกับแวค่ะ ลองไปหาเจ้าตัวฮั้วลักเซียมกระปุกนี้ดูนะคะ วิธีทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นค่ะอย่าลืมสังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็หาผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อมาดูแลสุขภาพกันนะคะ